สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิริพรมาวนา ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนโคกกะเทียมวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี ดิฉันได้รับมอบหมายในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องเลขยกกำลัง ซึ่งในการเตรียมการจัดการเรียนการสอนนั้น เราจะต้องมีการ
ศึกษาหลักสูตร
สำรวจดูมาตรฐาน
ตัวชี้วัด วิเคราะห์ผู้เรียน
เป็นรายบุคคล ศึกษาเทคนิควิธีการสอน รูปแบบการสอน และการวัดผลประเมินผล ซึ่งเราจะทำในสิ่งนี้ได้นั้น เราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมานะคะ เราจะ
ต้องมีความเสีย
สละในการใช้เวลานอกราชการ จัดเตรียมหาสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับผู้เรียน เราจะต้องมีความรัก
ความเมตตา เพื่อให้นักเรียน
สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกเนื้อ
หาจากง่ายไปยาก ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ เลือกสถานที่ที่เหมาะสม
กับสิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียน
มีสมาธิในการเรียน
เราจะต้องเขียนแผน
แผนการสอน เพื่อให้เป็นการวางแผนและดำเนินการตามแผนที่เรา
เราได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดในการจัดกิจกรรมน้อยที่สุด ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลให้ผู้เรียนได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี เกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลัง เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อครูและนักเรียน นักเรียนได้รู้จักการแก้ปัญ
หา ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม
ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน และนอกจากนี้นะคะ
เราก็ยังใช้กระดาษที่เหลือจากเทอมที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนมาใช้ในการคำคิดคำนวณนะคะ เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากรอย่าง แล้วก็ใช้กระดาษได้อย่างคุ้มค่านะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประ
จำวันของนักเรียนได้นะคะ
เช่นการคำนวณหาดอกเบี้ยของธนาคาร
ซึ่งสอดคล้องกับ
เอส ดี จี เอส
เป้าหมายอย่างยั่งยืน
ยืนข้อที่สี่นะคะ
ก็คือการพัฒนาคุณภาพ
ภาพการศึกษา และสอดคล้องกับการทรงงานข้อที่หนึ่ง การศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ สวัสดี